อ่านหนังสือ Conversation with God การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเป็นการสนทนากันระหว่าง God กับนีนะคะ เล่ม 3 ต่อกันเลยนะคะ God ลูกรัก ฉันบอกกับเธอว่าประเด็นเรื่องตัวตนที่เธอเป็น และตัวตนที่เธอเลือกจะเป็นนี้สำคัญเหลือเกิน เพราะมันไม่เพียงกำหนดลักษณะของประสบการณ์ที่เธอจะได้รับเท่านั้น แต่มันยังสร้างธรรมชาติของตัวฉันขึ้นมาอีกด้วย เธอถูกบอกมาทั้งชีวิตว่าพระเจ้าสร้างเธอ แต่ตอนนี้ฉันจะบอกกับเธอว่าเธอต่างหากที่กำลังสร้างพระเจ้า ฉันรู้ดีว่านี่คือการปฏิวัติความเชื่อและความเข้าใจใหม่ครั้งใหญ่ แต่มันจำเป็น หากเธอจะทำภารกิจที่แท้จริงที่เธอมาอยู่ที่นี่ตรงนี้ เพื่อที่จะทำได้ นี่คือภารกิจศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังทำอยู่ ทั้งเธอและฉัน นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังเหยียบย่าง นี่คือวิถีทาง พระเจ้าสำแดงตัวเองอยู่ในตัวเธอ ในฐานะที่เป็นเธอ และผ่านทางเธออยู่ในทุกห้วงขณะ เธอเลือกได้เสมอว่าจะให้พระเจ้าถูกสร้างขึ้นอย่างไรในตอนนี้ และพระเจ้าก็จะไม่มีวันพรากการเลือกนั้นไปจากเธอ หรือลงโทษเธอหากเธอเลือกผิด และเธอก็ไม่ได้ขาดการชี้ทางในเรื่องนี้ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เพราะในตัวเธอมีระบบนำทางภายใน ถูกฝังอยู่เพื่อชี้ทางกลับบ้านให้เธอ นั่นคือเสียงที่พูดกับเธอถึงการเลือกสูงสุดอยู่เสมอ คือเสียงที่ทำให้เธอเห็นภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเธอเอง ที่เธอต้องทำก็คือใส่ใจฟังเสียงนั้น และอย่าทิ้งภาพนั้นไป ฉันส่งครูมาให้เธอตลอดช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ผู้นำสารของฉันได้นำพาข่าวอันประเสริฐ ที่จะนำให้เธอปลาบปลื้มยินดีในทุกคืนวันและในทุกห้วงยาม พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ถูกเขียนขึ้น ผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อให้เธอได้รับรู้ถึงสัจธรรมอันเป็นนิรันดร์ นั่นก็คือเธอและฉันคือหนึ่งเดียวกัน เวลานี้ฉันได้ส่งพระคัมภีร์มาให้เธออีกครั้ง และหนึ่งในพระคัมภีร์เหล่านั้นคือที่เธอกำลังถืออยู่นี้ ที่เธอกำลังฟังอยู่นี้ เวลานี้ฉันได้ส่งผู้นำสารมาให้เธออีกครั้ง เพื่อนำพาเธอสู่วจนะของพระผู้เป็นเจ้า เธอจะฟังถ้อยคำเหล่านี้ไหม จะรับฟังผู้นำสารของฉันหรือเปล่า เธอจะยอมเป็นหนึ่งในผู้นำสารหรือไม่ นั่นคือคำถามที่สำคัญยิ่ง คือคำเชื้อเชิญอันยิ่งใหญ่ คือการตัดสินใจอันน่ายกย่องสรรเสริญ โลกรอคำประกาศจากเธออยู่ ซึ่งเธอจะประกาศด้วยการใช้ชีวิตของเธอ เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่มีทางที่จะฉุดตัวเองขึ้นจากความคิดที่ต่ำที่สุดของตนได้ จนกว่าเธอจะยกตัวเองขึ้นสู่แนวคิดสูงสุดของตน แนวคิดเหล่านั้นที่สำแดงออกผ่านทางตัวเธอ โดยการใช้ชีวิตของเธอจะกำหนดกรอบ เตรียมความพร้อม และเป็นต้นแบบให้กับขั้นต่อไปของประสบการณ์มนุษย์ เธอเป็นชีวิตและเป็นทางนั้น โลกจะเดินตามเธอ ในเรื่องนี้เธอไม่มีทางเลือก นี่เป็นเพียงเรื่องเดียวที่เธอไม่มีสิทธิ์เลือก เพราะมันคือวิถีที่ทุกสิ่งดำเนินไป โลกของเธอจะเป็นไปตามแนวคิดที่เธอมีต่อตัวเอง มันเป็นอย่างนี้เสมอมา และจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป แรกเริ่มคือความคิดเกี่ยวกับตัวเอง จากนั้นจึงตามมาด้วยการปรากฏรูปทางกายภาพในโลกภายนอก เธอคิดสิ่งใดเธอก็จะสร้างสิ่งนั้นขึ้น เธอสร้างสิ่งใดขึ้น เธอก็จะกลายเป็นสิ่งนั้น เธอกลายเป็นสิ่งใด เธอก็จะแสดงสิ่งนั้นออกมา เธอแสดงสิ่งใดออกมา เธอก็จะมีประสบการณ์แบบนั้น เธอมีประสบการณ์แบบใด เธอก็จะเป็นแบบนั้น เธอเป็นแบบใด เธอก็จะคิดแบบนั้น สิ่งที่เธอคิด คือสิ่งที่เธอจะสร้างขึ้น สิ่งที่เธอสร้างขึ้น คือสิ่งที่เธอจะกลายเป็น สิ่งที่เธอกลายเป็น คือสิ่งที่เธอจะมีประสบการณ์ สิ่งที่เธอมีประสบการณ์ คือสิ่งที่เธอเป็น สิ่งที่เธอเป็น คือสิ่งที่เธอจะคิด วงจรจึงสมบูรณ์ ภารกิจศักดิ์สิทธิ์ที่เธอข้องเกี่ยวอยู่นี้ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เพราะตอนนี้ในที่สุดเธอก็เข้าใจในสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ ตัวเธอนั่นแหละที่เป็นเหตุให้ตัวเองรู้เรื่องนี้ ตัวเธอเองนั่นแหละที่เป็นเหตุให้ตัวเองใส่ใจ และตอนนี้ตัวเธอก็ใส่ใจมากกว่าที่เคย เรื่องตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และตอนนี้ในที่สุดเธอก็เห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว เธอเป็นสิ่งใดฉันก็เป็นสิ่งนั้น เธอกำลังให้นิยามแก่พระเจ้าอยู่ ฉันได้ส่งเธอ ส่วนหนึ่งอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวฉัน เข้าสู่รูปลักษณ์ทางกายภาพ เพื่อฉันจะได้รู้จักตัวเอง ผ่านการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แทนที่จะรู้จักตัวเองเพียงแค่ในความคิดเท่านั้น ชีวิตดำรงอยู่เพื่อเป็นเครื่องมือให้พระเจ้าได้แปลเปลี่ยนคิดให้เป็นประสบการณ์ มันดำรงอยู่เพื่อเป็นเธอทำแบบเดียวกัน เพราะเธอคือพระเจ้าที่กำลังทำสิ่งนี้อยู่ ฉันเลือกสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ในทุกห้วงขณะ ฉันเลือกมีประสบการณ์ถึงรูปแบบของตัวตนอันเลิศล้ำที่สุดของภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันมีต่อตัวเองว่าฉันคือใคร ฉันได้สร้างเธอขึ้นเพื่อให้เธอรังสรรค์ฉันขึ้นมาใหม่ นี่คือภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของเรา คือความเบิกบานสูงสุดของเรา คือเหตุผลที่แท้จริงของการมีชีวิตและการดำรงอยู่ของพวกเรา นีน ผมรู้สึกอึ้ง ทึ่ง และเคารพนับถือเมื่อได้ฟังข้อความถ้อยคำเหล่านั้น ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันในลักษณะนี้ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างพวกเราทุกคน กอดด้วยความยินดี ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้กับฉันเช่นกัน นีน ผมมีคำถามเหลืออีกไม่มาก บางเรื่องจะเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง จากนั้นผมก็จะจบการพูดคุยนี้ กอดที่รักของฉัน เธอไม่มีทางจบการพูดคุยนี้ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องจบด้วย การสนทนากับพระเจ้าจะดำเนินต่อไปชั่วนิรันดร์ และตอนนี้เธอก็มีส่วนร่วมกับมันอย่างแข็งขัน ซึ่งในไม่ช้าการสนทนาก็จะกลายเป็นมิตรภาพ บทสนทนาดีๆทั้งหลายสุดท้ายแล้ว ก็จะนำไปสู่มิตรภาพ และไม่นานการสนทนากับพระเจ้าก็จะกลายเป็นมิตรภาพกับพระเจ้า นีน ผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าเราได้กลายเป็นเพื่อนกันจริงๆ กอดและเช่นที่เกิดขึ้นกับทุกความสัมพันธ์ นั่นก็คือ หากมิตรภาพนั้นได้รับการหล่อเลี้ยง จุดประกาย และยอมให้เติบโต ในท้ายที่สุดแล้วก็จะเกิดการหลอมรวมเป็นหนึ่ง เธอจะรู้สึกและมีประสบการณ์ว่าตัวเองกำลังอยู่ในภาวะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า นี่คือภาวะอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อถึงเวลานั้นเราจะพูดเป็นหนึ่งเดียว พูดออกมาจากความเข้าใจเดียวกัน พูดออกมาจากภาวะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้า เรากับพระเจ้าจะพูดเรื่องเดียวกัน หรือไม่ต่างกันแล้วทีนี้ เพราะเข้าใจตรงกันแล้วจากแอดมินค่ะ นีน ถ้าอย่างนั้นการพูดคุยนี้จะดำเนินต่อไป กอดใช่ ดำเนินต่อไปเสมอ นีน ถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องกล่าวคำอำลาตอนจบของเล่มนี้ กอดเธอไม่จำเป็นต้องกล่าวคำอำลา แค่ต้องกล่าวคำทักทาย นีน พระองค์รู้ไหมว่าพระองค์เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ กอดเธอก็เหมือนกัน ลูกเอ๋ย เธอก็เหมือนกัน ลูกๆของฉันทั้งหมดในทุกแห่งหนก็เหมือนกัน นีน มีลูกๆของพระองค์อยู่ในทุกแห่งหนหรือครับ ก็อดแน่อยู่แล้ว นีน ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมหมายความตามตัวอักษรเลย คือทุกแห่งหน จริงๆมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นด้วยใช่ไหมครับ มีลูกๆของพระองค์อยู่ในส่วนอื่นของจักรวาลด้วยใช่หรือเปล่า ก็อดอีกครั้งนะ แน่อยู่แล้ว นีน อารยธรรมเหล่านั้นล้ำหน้ากว่าพวกเราใช่ไหมครับ ก็อดบางอารยธรรม ใช่ นีน ในด้านไหนครับ ก็อดในทุกๆด้าน ทั้งด้านเทคโนโลยี การเมือง สังคม จิตวิญญาณ ร่างกายและจิตใจ ยกตัวอย่างเช่น ความยึดติด หมกมุ่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นอย่างมาก การยืนกรานว่าต้องเป็นอย่างนั้นเท่านั้น การชอบเปรียบเทียบและความแน่วแน่ในการแบ่งประเภทของสิ่งต่างๆ ให้เป็นดีกว่าหรือแย่กว่า สูงกว่าหรือต่ำกว่า ดีหรือเลว ซึ่งสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเธอตกลงไปในความเป็นคู่ ทวิภาวะลึกแค่ไหน ว่าพวกเธอจมอยู่กับวิธีคิดแบบแบ่งแยกมากเพียงใด นีน คุณลักษณะต่างๆที่พระองค์กล่าวมานี้ ไม่มีอยู่ในอารยธรรมที่ล้ำหน้ากว่าพวกเราเลยหรือครับ พระองค์สังเกตไม่เห็นเลยหรือ แล้วคำว่าความเป็นคู่หรือทวิภาวะนี่หมายความว่ายังไงครับ ก็อดระดับความก้าวหน้าของสังคมย่อมเห็นได้จากระดับความมากน้อยของการคิดแบบทวิภาวะ วิวัฒนาการทางสังคมจะแสดงออกผ่านการมุ่งสู่ความเป็นเอกภาพ ไม่ใช่คตินิยมแบบแบ่งแยก นีน ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงใช้ความเป็นเอกภาพเป็นตัววัด ก็อดเพราะความเป็นหนึ่งเดียวคือความจริง คตินิยมแบบแบ่งแยกคือภาพลวงตา ตราบใดที่สังคมยังเห็นตัวเองว่าเป็นสิ่งที่แยกขาดจากกัน เป็นชุดหรือการรวมตัวกันของหน่วยย่อยที่แยกขาดจากกัน แสดงว่าสังคมนั้นยังใช้ชีวิตอยู่กับภาพลวงตา สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกสร้างขึ้นบนฐานของคตินิยมแบบแบ่งแยก ซึ่งมีรากฐานมาจากความเป็นทวิภาวะหรือความเป็นคู่ เธอจินตนาการว่าตัวเองเป็นครอบครัวหรือชนเผ่าที่แยกขาดจากกัน มารวมตัวกันอยู่ในชุมชนหรือรัฐที่แยกขาดจากกัน มารวมตัวกันเป็นชนชาติหรือประเทศที่แยกขาดจากกัน ประกอบกันขึ้นเป็นโลกหรือดาวเคราะห์ที่แยกขาดจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ เธอจินตนาการว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ของเธอเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในจักรวาลที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เธอจินตนาการว่าประเทศของเธอเป็นประเทศที่เลิศล้ำที่สุดบนโลก เธอจินตนาการว่ารัฐของเธอเป็นรัฐที่ดีที่สุดในประเทศ แล้วครอบครัวของเธอก็ยอดเยี่ยมที่สุดในรัฐ สุดท้ายเธอก็จินตนาการว่าตัวเธอเองดีกว่าใครทั้งหมดในครอบครัว โอ้ เธอบอกว่าเธอไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น แต่พฤติกรรมของเธอสะท้อนว่าเธอคิดแบบนั้น ความคิดที่แท้จริงของเธอจะสะท้อนออกมาในชีวิตประจำวัน ผ่านการตัดสินใจทางสังคม ความคิดทางการเมือง การตีความทางศาสนา การเลือกทางเศรษฐกิจ และการเลือกส่วนตัวของเธอที่มีต่อทุกเรื่อง ตั้งแต่เพื่อนฝูง ระบบความเชื่อ ไปจนถึงความสัมพันธ์กับพระเจ้า ซึ่งก็คือฉัน เธอรู้สึกตัดขาดจากฉันมากเสียจนจินตนาการถึงขั้นว่าฉันจะไม่มีวันพูดกับเธอ ด้วยเหตุนั้นเธอจึงถูกบังคับให้ต้องปฏิเสธความจริงที่เกิดจากประสบการณ์ของตน เธอมีประสบการณ์ว่าเธอและฉันคือหนึ่งเดียวกัน แต่เธอก็ปฏิเสธที่จะเชื่อประสบการณ์นั้น พวกเธอจึงไม่แค่ตัดขาดจากกันและกันเท่านั้น แต่ยังตัดขาดจากความจริงของตัวเองอีกด้วย นีน คนเราจะตัดขาดจากความจริงของตัวเองได้ยังไงครับ ก็อดด้วยการเพิกเฉย ด้วยการมองเห็นแต่ปฏิเสธมัน หรือด้วยการเปลี่ยนมัน บิดมัน ปรับแต่งมันให้เข้ากับแนวคิดที่ตัวเองมีอยู่ แล้วว่าสิ่งต่างๆต้องเป็นอย่างไร ลองดูคำถามที่เธอเกริ่นไว้ เธอถามว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นหรือเปล่า แล้วฉันก็ตอบว่าแน่อยู่แล้ว ฉันตอบว่าแน่อยู่แล้ว เพราะหลักฐานนั้นชัดเจน มันชัดเจนมากเสียจนฉันประหลาดใจที่เธอยังต้องถามคำถามนี้ เพราะแบบนี้ไงที่คนเราสามารถตัดขาดจากความจริงของตัวเอง ได้ด้วยการมองเห็นความจริงชัดๆอยู่ตรงหน้าแบบเต็มๆสองตา แต่กระนั้นก็ยังปฏิเสธสิ่งที่มองเห็นอยู่ชัดๆ นี่คือกลไกของการปฏิเสธ แล้วก็ไม่มีการปฏิเสธใดที่จะแนบเนียนไปกว่าการปฏิเสธตัวเอง เธอใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการปฏิเสธสิ่งที่เธอเป็น ปฏิเสธตัวตนที่แท้จริงของตัวเธอ มันน่าเศร้าพออยู่แล้ว หากเธอจะจำกัดการปฏิเสธไว้เฉพาะเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นส่วนตัวนัก เช่น ชั้นโอโซนที่กำลังหมดไป การทำลายป่าใหญ่ดึกดำบรรพ์ การปฏิบัติต่อผู้เยาว์อย่างย่ำแย่ และเธอก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจกับการปฏิเสธสิ่งที่เห็นอยู่รอบตัว และเธอก็จะไม่หยุดยั้งจนกว่าเธอจะปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเห็นภายในตัวของเธอเอง เธอเห็นความดีงามและความเมตตากรุณาในตัวเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธมัน เธอเห็นปัญญาในตัวเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธมัน เธอเห็นความเป็นไปไม่ได้ที่สิ้นสุดในตัวเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธมัน เธอเห็นและมีประสบการณ์ถึงพระเจ้าในตัวเธอ แต่เธอก็ยังคงปฏิเสธมัน เธอปฏิเสธเรื่องที่ฉันดำรงอยู่ในตัวเธอ ว่าฉันคือเธอ นี่เท่ากับเธอปฏิเสธที่ทางอันชอบธรรมชัดแจ้งของฉัน นีน ผมไม่ได้ปฏิเสธพระองค์นะครับ และจะไม่ปฏิเสธพระองค์ด้วย ก็อด เธอยอมรับไหมว่าเธอคือพระเจ้าน่ะ นีน คือผมจะไม่พูดแบบนั้นหรอก ก็อด นี่ไงที่ฉันบอกเธอว่าก่อนไก่ขัน เธอจะปฏิเสธฉัน3 ครั้ง เธอจะปฏิเสธฉันด้วยความคิด เธอจะปฏิเสธฉันด้วยคำพูด เธอจะปฏิเสธฉันด้วยการกระทำ เธอรู้อยู่ลึกๆในใจว่าฉันนั้นอยู่กับเธอ อยู่ในตัวเธอ รู้ว่าเรานั้นคือหนึ่งเดียวกัน แต่ทว่าเธอก็ปฏิเสธฉัน โอ้ พวกเธอบางคนบอกว่าฉันมีอยู่จริงก็ได้ แต่อยู่ห่างออกไปจากเธอ ห่างออกไปไกลอยู่ที่ไหนสักที่ และยิ่งเธอจินตนาการว่าฉันอยู่ห่างไกลออกไปแค่ไหน เธอก็ยิ่งอยู่ห่างจากความจริงของตัวเองเท่านั้น เช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆในชีวิต ตั้งแต่ทรัพยากรธรรมชาติที่กำลังหมดลง ไปจนถึงการทำร้ายเด็กในหลายๆครอบครัว เธอเห็นมันแต่เธอไม่เชื่อ นีน แต่ทำไมล่ะครับ ทำไมเราเห็นแต่เราไม่ยอมเชื่อล่ะครับ ก็ขอจบสำหรับคลิปนี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมินนะคะ คุณUdomkietมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตาม ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆคลิปเสียง ได้รับประโยชน์อย่างไม่จำกัดและไม่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ